นี่นะครับนี่ครับคืองานที่ผมได้โพสต์ปักหมุดไว้นะครับบน X นะครับ ว่าเป็นผลงานวิจัย 31 ปีนะครับขายผลงาน 30 ล้านบาท งานสอนส่วนตัวนะครับท่านละ 1 ล้านบาทนะครับ1ล้านบาท ผมถึงบอกพรรคเพื่อไทยนะครับเขียนบอกนะครับว่างานมูลช็อตของท่านเนี่ย เรามาร่วมมือกันนะครับ ถ่ายทอด วิชาหรืองานวิจัยทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องของดาวจันทร์ถอดภาพอนาคตตลาดหุ้นทั่วโลกให้กับประชาชนนะครับ ท่านลองคิดดูนะครับถ้าเราคิดเงินประชาชนนะครับคนละ1ล้านบาท67ล้านคนก็เท่ากับ67ล้านล้านบาทเลยนะครับ เราคิดกันง่ายๆครับถ้าความรู้ระดับ67ล้านล้านบาท ที่จะถ่ายทอดให้กับคนไทยทั้งประเทศ มันจะมีคุณภาพขนาดไหน มันจะมีแสนยานุภาพแห่งองค์ความรู้ขนาดไหน ใช่ไหมครับ เม็ดเงิน67ล้านล้านบาท ที่จะมาจ้างผมพรรคเพื่อไทยไม่มีแน่นอน รัฐบาลไม่มีแน่นอนนะครับ ยกเว้นว่าเราร่วมมือกัน ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ถ่ายทอดวิชานี้ให้กับพี่น้องประชาชน พรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยก็ได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งไป นะครับส่วนตัวผม ก็ได้รับชัยชนะในการที่จะเผยแพร่วิชาตัวนี้ลงสู่ผืนแผ่นดินไทยแผ่นดินเกิดของผมครับแผ่นดินเกิดเราทำอะไรที่มันดีๆลงบนแผ่นดินเกิดลงบนพี่น้องประชาชน ความดีนั้นไม่ได้สูญหายไปไหนครับผมไม่ได้สูญไปหายไปไหนแน่นอน ในช่วงเวลานะครับที่ประชาชนยากจนข้นแค้นนะครับองค์ความรู้ต่างๆหลักสูตรการศึกษาเราต่างๆมันติดดินนะครับติดดินนะครับเขาสกรีนออกมาแล้วนะครับว่าหลักสูตรการศึกษาเรา มหาวิทยาลัยเราสถาบันการศึกษา และองค์ความรู้ที่มีอยู่ ในประเทศไทยในตัวประชาชนทั้งหมดนะครับมันอยู่ระดับล่างของเอเชียระดับล่างของโลกนะครับเพราะฉะนั้นรหัสลับดาวจันทร์ถอดภาพอนาคตตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยครับที่มันจะพุ่งทะยานขึ้นไป เหนือโลกทำให้พี่น้องประชาชน คนไทยของเราเนี่ยครับชาติพันธุ์เดียวกับเราเนี่ยครับขึ้นมาเป็นประชากรเหนือโลกครับผมเราไม่ต้องไปแยแสหรือไม่ต้องไปแคร์ใครครับถ้าเราถอดภาพอนาคตตลาดหุ้นทุกประเทศทั่วโลกได้ไม่ว่าจะเป็นเอเชียยุโรปอเมริกาและตลาดหุ้นต่างๆน้ำมันทองคำเงินสกุลคริปโตเคอเรนซีเงินสกุลทุกประเทศชาติเราถอดออกมาได้เราขายข้อมูลให้กับคน 8,000 ล้านคนทั่วโลกได้ถ้าเราขายแค่คนละ1เหรียญเราก็ได้ 200,000 300,000 ล้านบาทแล้วนะครับต่อวัน และตลาดหุ้นมันเปิดทุกวัน ทุกวินาทีนะครับ เม็ดเงินอภิมหาศาล30 ล้านล้านบาทนะครับ คนไทย ต้องเข้าสู่วงการนี้นะครับเม็ดเงินอภิมหาศาล รายได้มหาศาลเข้าสู่พี่น้องคนไทย โดยที่ไม่ต้องไปคำนึงนะครับว่าใครมันจะจบการศึกษาอะไร คุณวุฒิวัยวุฒิอายุเท่าไหร่นะครับน้องๆคนรุ่นใหม่สามารถทำแอปทำเว็บทำ AI บุกโซเชียลทั่วโลกขายข้อมูลให้กับคนทั่วโลกบนโลกโซเชียลนี่แหละ คนทั้งโลกต้องการข้อมูลทุกสถาบันทุกคนต้องการข้อมูลนะครับ พรรคเพื่อไทย เรามาร่วมแรงร่วมใจกันนะครับร่วมด้วยช่วยกัน ท่านจัดงาน Moonshot ท่านต้องการจะเปิดตัวนวัตกรรมใหม่ๆท่านก็มี topic ของท่านท่านเปิด topic ออกมาว่าท่านต้องการเปิดนวัตกรรมใหม่ๆ Moonshot นะครับตาดูดาวเท้าติดดินนะครับของผมอยู่กับดวงดาวมา31ปีผมมีประกาศนียบัตรจาก Hamburger Schule นะครับนักโหราศาสตร์ยูเรเนียนจาก Hamburger Schule ประเทศเยอรมนีปีค.ศ. 1994 31 ปีตาผมดูดาวทุกวันนะครับวิจัยค้นคว้าจนกระทั่งประสบความสำเร็จนะครับก็พยายามติดต่อขายผลงานแต่ไม่ต้องไปพูดถึงนะครับถามว่าท่านจะเอา30ล้านบาทมาซื้อผมหรอกเราไม่ต้องคุยเรื่องนั้นนะครับไม่จำเป็น เราร่วมด้วยช่วยกันเปิดตัว เรื่องนี้ถ่ายทอดเรื่องนี้ให้กับพี่น้องประชาชนเดี๋ยวน้องๆคนรุ่นใหม่ที่มีมันสมองน้องๆคนรุ่นใหม่เขามีมันสมองที่ แตกกิ่งก้านสาขาออกดอกออกผลนะครับ กลายเป็นกองทัพแห่งปัญญาบุกทั่วโลก เงินมหาศาลทั่วโลกก็จะเข้ามาประเทศไทยเรา พรรคเพื่อไทยนะครับเรามาร่วมด้วยช่วยกันนะครับผมธัญเทพบุญทพานันท์ 081-381-9936 ไลน์นะครับ333 Kingdom ท่านดูบนไทม์ไลน์ผมได้นะครับมีทั้งเบอร์โทรทั้งไลน์เรียบร้อยเลยนะครับ เรามาร่วมด้วยช่วยกันปรึกษาหารือกันพรรคเพื่อไทยท่านมีด็อกเตอร์ท่านหนึ่งนะครับดร.เดวิด นะครับผศ.ดร.ดร.เดวิดนะครับซึ่งประกาศตัวมาแล้วว่าเป็นนักวิจัยนักนวัตกรรมนะครับนักประดิษฐ์คิดค้นปัญญาประดิษฐ์นะครับแต่ท่านอาจจะคิดค้นเรื่องจุลินทรีย์หรือคิดค้นเรื่องนวัตกรรมอะไรต่างๆเรามาคุยกันนะครับว่า องค์ความรู้ตัวนี้เนี่ย ดร.เดวิด จะนำไปพัฒนา สร้างนวัตกรรมแห่งการขายข้อมูลคนทั่วโลก ดึงเม็ดเงินอภิมหาศาลเข้ามาครอบครองนะครับ ให้กับพี่น้องคนไทยให้กับประเทศไทยเรา นะครับลองคุยกันนะครับและเรามาคุยกัน อย่าพลาดนะครับงาน Moonshot ตัวนี้ต้องเปิดตัวตัวนี้นะครับ รับประกันเลยครับพรรคเพื่อไทยก้าวขึ้นมาเป็นรัฐบาลแน่นอนนะครับ โอเค